สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ดาวเสาร์นะครับ Saturn นะครับ Saturn ที่ดวงเล็กๆตรงนี้นะครับ อ่าก็เป็นดาวเคราะห์นะครับที่มีวงแหวนใช่ไหมครับ แล้วก็ในวันที่ สอง สิงหานี้นะครับ ก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้เวลาประมาณ สองถึงสาม ทุ่มนะครับ ถ้ายิ่งดึกเนี่ยมันก็จะยิ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้คือทางช้างเผือกนะครับข้างบน ก็ เป็น เอ่อ เป็นแนวของดวงอาทิตย์นะครับ โลกแล้วก็ดาวเสาร์เรียงในแนวเส้นตรงเดียวกันนะครับ ก็อยู่ห่างจากโลก หนึ่งพันสามร้อย ล้านกิโลเมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดที่ดาวเสาร์อยู่ใกล้โลกมากที่สุดนะครับ ก็ เชิญชวนดูได้นะครับ ก็ ดาวเสาร์นะครับ ก็ถ้าไม่สะดวกนะครับ ก็จะมี อ่านี่นี่ซูมให้ดูนะครับ ดาวเสาร์เป็นแบบนี้นะครับ มีวงแหวนเต็มไปด้วยเกล็ดน้ำแข็งนะครับ ก็จะถือว่าดวงใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้โลกที่สุดละ นะครับ อยู่ทางทิศ ทางทิศตะวันออกนะครับ ตะวันออกเฉียงใต้นิดนึงนะครับ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ขึ้นมาเหนือขอบฟ้านิดนึงนะครับ ถ้ายิ่งดูประมาณสี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มห้าทุ่มก็จะขึ้นไปทางทิศตะวันออกออกเฉียงใต้นะครับ ก็ ใกล้ๆกันก็จะมีดาวพฤหัสนะครับ ก็พยายามดูสังเกตดูนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ดาวเสาร์อยู่ใกล้โลกมากที่สุดนะครับ สามารถติดตาม ถ้าใครไม่มีกล้องนะครับ ก็ดูทางทางเพจของนาริตนะครับ พิมพ์ว่า Facebook นะครับ นา N A R I T นะครับ สามารถเข้าไปติดตามชมได้นะครับ เขาจะมีการถ่ายทอดสดอยู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ